สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
แล้วเราก็มาลุ้น
แฟมิลี่นะคะ
แตง
ตอนนี้
มาลุ้นแตงกัน
มาดูสวนแตงของย่านะคะอุ้ยแตงล่มใบอุ้ยแตงกองกระพูนอยู่
ฮะ
แตงกองกระพูนอยู่ <laughs>
แล้วมันเป็นอะไรไม่ขึ้นลานวะ
แต่มันลูกเล็กลูกใหญ่สามสี่ลูก
อุ้ยนี่แหละย่าพอดีกินแตงอันนี้แหละกินอร่อยนะย่าจิ้มน้ำพริกนะอือ โอ้โห แตง
แตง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 มาดอกมาแตง
นู่นไงลูกนั้นใหญ่กว่าเพื่อน
ไหนไหนไหนไปดูไปดูไปดูเป็นพ่อกินแล้ววะย่า
ยืนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไหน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 
นี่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  นี่นี่ลูกใหญ่
ใหญ่
ก็ตรงนั้นก็มีสองลูกสามลูกกอง
โอ้โห แตงนี้เนี่ยมันมันกินเนี่ยมี
กองไอ้เยอะเลย
ออกทุกข้อเลยเนาะนี่ออกทุกข้อทุกตาเลยนะ
อืม แต่
ลูกอะไรแล้วแตงอะไรเขาบอกว่าแตงขี้นก
ไอ้เยอะเลย
ไม่ไม่เขาเรียกว่าแตง
นี่แหละเขาเรียกแตงในนี้แหละ
แตงอะไร
แตงนี้แหละมันกินอร่อยนะย่า
บอก
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็
แต่ถ้าวิ่งหน้า
อุ้ย
ประมาณ
ตั้งมาเลย
วิ่งหน้าตั้งมาเลยโอ้ยอุ้ยเก็บได้แล้วย่าซ้ำนี้นะ
บอก
อืมเก็บได้แล้วซ้ำนี้นะเขากินซ้ำนี้แล้วแตงนี้นะ
แต่มันไม่มีเพื่อนมันมีลูกเดียว
เอาลูกเดียวก็ย่าก็ไปกินก่อนเลย
เอาเลิกเอาชัย
เออ ไม่งั้นก็เอาเอาเอาไปให้ลุงช่างบอกว่านี่แตงได้กินแล้ว
เดี๋ยวให้ให้สองสามอันนี้มันโตก่อนจะได้สามลูกสี่ลูกก็ใครอยู่
เออ
รอรอสามสี่ลูกก่อน
มันโตเต็มที่ก็ซ้ำนี้ระยะ เออ
แต่ขี้นกนี่เนาะ
มันมีแตงพันหนึ่งในนะที่เราเอามาตำส้ม
นี่ เขาบอกว่าโตเต็มที่ก็เท่านี้แหละแตงนี้นะเขาก็เก็บแบบนี้แหละฮะ
ฮะ พันอีกพันหนึ่ง
แตงแตงที่เราเอามาตำส้มนะ
เอ๊ะย่า
อีกพันหนึ่งฮะ
ย่ารู้ไหมว่าทำไมมันขึ้นไม่ขึ้น
มันเป็นอะไร
ทำไมมันไม่ขึ้นค้าง
มันไม่เป็นแขนง
มันเป็นอะไรมันเป็นพันธุ์นี้เหรอ
ค้าง
ไม่ไม้มันลื่นมือมันจับไม่ได้
โอ้ โอ
ใช่ค่อยก็ว่าแบบนั้นแห้ละ
นี่ไม้มันลื่นมันไม้นี่นะมันลื่นมือมันจับไม่ได้มันต้องเอา
ต้องมีแบบนั้นเนาะแบบนั้นแหละแขนงแบบนั้นแหละ
มันต้องเอากิ่งไม้เออนี่เอากิ่งไม้แบบนี้
จะเป็นแหนงแหนงเนาะ
แมน
เอามาวางวางโอ้ยขึ้นแล้ว
โอ้โห
ไปวันนี้เราไปหาค้าง
สวนหญ้าชินะคะ
เราไปหาค้างในป่ากัน
หาค้างมาใส่เนาะ
นู้นเราไปตักแถบนู้นได้ไหม
เออ เออเออเออเนี่ยไม้เล็กๆน่ะนะไม้เล็กๆเท่านี้ก้อยนี่โป้มือนี่นะ
น่ะน่ะ เอ
โอ้โหผักหญ้าก็
อย่าก็เอาแต่ดอกย่าก็เอาแต่ยอดจริงๆ
แน่น ไม่มันแน่นเกินหญ้า
อืม
ผักหญ้าโตไวนะ
อืม
นี่อันนี้ก็
มันแน่นเกินเนาะ
เออมันแน่นเกิน หอมกำลังขึ้นบ่โอ้กำลังขึ้น
หอมจะวานซะวานทรายนั่นแหล้ว
เออว่านซะว่านไส้ไปรดแล้วแต่ห้าวก็เอาขี้ดินถมแน่มันก็ขึ้นนั่นเดี๋ยวมันกำลังขึ้นอยู่เด้
วานซะวานทรายข้อยก็วานแล้วแล้ว
ไม่คือวันนี้
แต่วานซะวานทรายก็ มันต้องได้เอาลง
เออมันขึ้นอยู่เออห้าวก็เอาลงยิกลงไป <coughs> เฮาว่ามีอันนั้นเนาะเฮาว่ามีอันขี้ไก่เนาะ อันนี้ก็แตงบ่ป้าไทยบ้าน
ฮะ
อันนี้ก็แตงบ่
กะหล่ำ
กะหล่ำปีบ่เอาจะเอาเม็ดมันแต่สิเลย
ก็คุณนั่นส่งให้
เออ ปลูกกะหล่ำนั่นแหละเราจะได้ทำเป็นเหมือนในของที่ซื้อของเขาน่ะเนาะ
น่ะดูในสวน อืม เลิกดีเลิกดี
โอ้ดีใจดีใจตื่นเต้นนี่อันนี้ก็อันนี้ก็แตงขี้ไก่คือเดียวบ่
แดงอันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยโอ้โหดีใจนะ แตงหญ้าออกลูกแล้วดกอีหลี นี่ พอดีกินแบบกับน้ำพริกแจ่วปลาทูนะย่า
อืม
แจ่วปลาทูแจ่วอัน
ปลาเนาะ
เออแจ่วปลาทูแจ่วอันปลานิ่นแจ่วปู
เออแม่
คันเฮาได้ปูกัน แจ่วปูบาด กล่องก็พูนอยู่พี่น้องเอ๋ย
เพราะว่าจะลงไปเอาอันนั้นลงไปเอาฝุ่น ซื้อมาใส่อีกแล้วก็รดน้ำแบบนี้
เออ แมน
ที่คิดถึงเหมือนกันไปอยู่ไหนมาเนาะ
สวนแตงนะคะแตงออกลูกด
สบายดีนะคะคุณ
กดก
ถ่ายสวยๆแบบนั้นว่าทำหน้าปกด้วยมาทำหน้าปกก็คือเก่า
คุณย่าหนู งานยุ่งมากค่ะ ไม่มีเวลาว่างค่ะ
อืม
ได้
แต่
หืมใกล้น้ำอยู่ใกล้น้ำแล้วอุ้ยต้นงามงามต้นอุดมสมบูรณ์เท่าใด นี่ แม่ดาก็เอาต้นมะละกอแถวมันเกิดขึ้นตามอัน นั่นแหละอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะลุงหว่าง ดูก้านมันสีชมพูนะ กำลังติดดอกอยากออกอยากดูลูกของมันว่าจะเป็น พันธุ์สีอะไรพันธุ์สีอัน เออ น่ะลุงหว่างเอามาปลูกนั่น วันนี้ป้าทบ้านจะทำอะไรนะแกงส้มป่ะ
เออจะแกงส้ม
แยกเอาอีกเลยต้นหอมน่ะนี่มันกอใหญ่นี่
พอแล้ว
มันมัน
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอ
เออถ้าเดี๋ยววันไหนเราทำก็แยกอุ้ยมะเขือเทศค่อยนี่
อืมมีลูกไหม
มะเขือเทศอะไรนะมะเขือเทศอ่ะ
พันนั้นน่ะนะปลาจินดา
พันธุ์ที่เขากินน่ะนะนี่ลูกสวยๆน่ะนะ นี่
จินดา
แม่นบ่
อืมโหยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ได้ใส่ปุ๋ย
เอา เห็นไหมอยู่หลังบ้านก็ยังผสมผสานอยู่หน้าบ้านก็ มีทั้งพริกนะคะดาวเรืองนี่พริกดาวเรือง
ถ้า ถ้าตรงนี้เป็นห้องห้องนอนเป็นบนหัวนอนเป็นดินนะเจ้าก็ปลูกเลย
เดี๋ยวก็นี่ทานตะวันเดี๋ยวก็จะขึ้นมาดอกใหญ่เลยนะอะไรบ้าน
เออ
ทานตะวัน
พริกเพิกเก็บเอาตรงนี้เลยแกงตรงนี้เก็บตรงนี้
เออ เออ เดี๋ยวเราก็ตำมะหุงตรงนี้แหละนี่ เอาโคก นี่ เด็ดเอาเลย อุ้ยยอดอวบๆนี่ นี่นะคะ ผักที่เราปลูก อุ้ยยอดใหญ่ โอ้โห ยอดใหญ่คัก แค่นี้ก็กินไม่หมด นี่นะคะเราเด็ดเราเด็ดมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะนี่เราก็เก็บอีกได้นี่ นี่เก็บอีกได้แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อีก นี่ ลุงหว่างเอาไหมผักนี่ลุงหว่าง เอาไปนึ่งไหมผักนี่ ฮะ เอาบ่ เออเอาแล้วจะเก็บให้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะอ่ะ โอ้โหนี่มันขึ้นใหม่ยิ่งหน่อใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นี่ มันขึ้นใหม่ยิ่งหน่อใหญ่เลยนะคะ เราเก็บเลย มันจะได้ขึ้นมาใหม่ มันจะได้ยอดอ้วนๆแต่ที่ดอกมันไม่สวยนี้เพราะว่า หนอนกิน นี่มันก็จะได้ขึ้นมาใหม่นะคะเราเก็บเลยนะคะ โอ้โหสวยแท้ อือหือ สวยมากเลยนะคะอุ้ยอีตู่ของเราก็กำลังงาม แม่ดาอยากได้แตงสร้างนะมาปลูกเนาะมันจังหน่วยใหญ่เนาะ นี่แหละคือความสุข ของคนอีสานนะคะเก็บผัก สดๆจากสวนนะคะ โดยที่ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะปลูกธรรมชาตินะคะ มันจะเป็นหนอนก็ช่างมัน เราก็เก็บออก เนาะ แค่นี้ก็โหสวยแล้วนะคะ ผัก แล้วก็เก็บไปแค่กินนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันกินไม่หมดเสียดายของ เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บ มันจะได้แตกขึ้นมาใหม่
เจียง
ให้แบ่งให้ลุงหว่างนะคะ
ขอบคุณมากมาก
พ่ออยู่บ่ลุงหว่าง
เจ้า พอแล้ว
ของแม่ดาก็น่าจะกินไม่หมด
เธอก็จะโหลดเธอเดียว
เออ ทีนี้นี่เราก็จะ
โอ้เอาแบบนี้
เอาผักลงไป
ผักลงไปแบบนี้
เออผักก็จะเขียวงา
โอ้
มงาม
โอ้ โอ้โห
แล้วก็ปิดฝาให้มิด
มิดสาให้มิด
อืม
อ๋อ
นี่แหละ
ไปไปดูลุงครัวลุงวาง อันนี้ครัวป้าดา
จ้า
ไปดู
ผักเทออกมาแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ผักเขียวมากเลยนะคะ เขียวน่ากินเลยนะคะ อร่อยนะคะ จิ้มน้ำพริกเนาะ หวาน อันนี้เป็นข้าว หวานอร่อยเลยนะคะ ผักที่เราปลูกเองสะอาด แล้วก็เขียวด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสวยมากเลยกรอบด้วย ผักที่เราเขาเรียกว่าลวกด้วย ไอน้ำนะคะ เราไม่ได้ลวกลงน้ำเนาะ ปิดฝาไว้กลัวฝุ่นนะคะ กลัวฝุ่นจับแม่ดาต้องลงไป ทำหน้าที่ก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ